ลูกชิ้นทอดพี่ฝัน พินสมุทร วันที่เก้ากันยายนสองห้าหกแปด งานครบรอบ สามสิบปี หลวงพ่อแฉ่ง วันมรณภาพ มรณภาพปีสามแปดนะ นี่ลูกชิ้น คนทอดอยู่นู่น ขนมจีนน้ำยาเอ้ยถึงแล้วเนี่ย กินไอ้นี่ดีกว่าขนมจีนน้ำยาคุณสมรทินสมุทร ไหนอะคุณสมรไม่เจอคุณสมรเลย แตงโมด้วย อ้าวขนมจีน เฮ้ยหมดแล้วเหรอ
เก่งเว้ย ทำโรงทานได้เออ
นี่น้ำวน ป้าแต๋ว แม่สามีคุณนัน เนี่ยคนนี้แม่สามีคุณนัน แม่พี่สมชาย ใช่หรือไม่ <laughs> อ้าวเจอกันอีกแล้ว เจอวรุณียัง
สวัสดีครับนะ
สวัสดีสวัสดี เฮ้ย ไปแล้ว
โรงเรียน ทุกท่านทุกคนนะ มีอยู่ หลายโรงเรียนด้วยกัน
วัดลาดนิยมตำบลลาดนิยมอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี วันที่เก้ากันยายนสองห้าหกแปด
ก สี่หกศูนย์หนึ่งกุญแจอยู่ทางนี้นะนะเวลาไม่มีนาทีถ้าไม่มาก็จะยึดนะ
กินไอติม ผู้ใหญ่ จักรพรรดิผู้ช้าง
มาก็ที่รองเกียรติได้เลย กคสี่หกศูนย์สี่นะ
ภรรยาเขามาจำ แจกอยู่
สี่หกศูนย์หนึ่ง
มีสามถังนะ
โยมลืมกุญแจเอาไว้ รถนี่ยังอยู่นะกุญแจอยู่นี่มาที่มาก็ที่รองเกียรติได้เลยคุณโยมที่ข้างบนศาลานี้นะ ข้างบนศาลานี้ก็อนุโมทนาสาธุการคุณโยมข้างใน ที่ลืมกุญแจรถนะลองขยับกระเป๋าของท่านดูก่อนกันแล้วกัน
นักเรียนมาแล้ว
ในตอนนี้ในส่วนของศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านโยมขึ้นมาทางนี้เลยจ้าคุณโยมจ๋าเรียนเชิญเจริญพร ขึ้นมาข้างบนศาลานี้เพื่อที่จะร่วมบุญซึ่งในส่วนของพิธีการนั้นอีกครึ่งครั้งเกินการอีกไม่นานจนเกินไป
จิ้มอร่อยด้วย รสเผือก
ก็จะได้ประกอบพิธี พิธีที่หนึ่งก็คือการรับทุนการศึกษา โดยในการนี้ ก็ได้มีพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการมาร่วมในบุญข่าวครั้งนี้เรียนเชิญเจริญพร โยมแม่ค่อยๆขึ้นมานะห้ามวิ่งนะ ค่อยๆเดินสาธุขออนุโมทนา ขึ้นมาข้างบนนี้ร่วมบุญนะ ร่วมบุญ
ไอ้นักเรียนผู้ใหญ่จักรพัฒน์ผู้ช้าง
มาวัด ในการประกอบพิธีบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล
ผู้ใหญ่บ้าน
ในส่วนของคุณโยมที่อยู่ข้างนะ
หมู่สอง ตำบลลาดนิยมอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี
เมื่อได้ยินเสียงนี้แล้วโยมท่านใดที่มีความประสงค์จำนงหมายอยากจะร่วมบุญ กับทางวัดอาตมาภาพขอใช้ส่วนนี้ในการเรียนเชิญเจริญพรปัจจัยใส่ตู้คุณโยม
หมดไปหนึ่งถ้วย
สามารถที่จะเป็น